การออกไปเสียได้จากทางเดินแห่งจิตของสัตว์ปุถุชน ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวว่าจงอาศัยทางนี้แล้วละทางนี้เสียดังนี้นั้น เรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์อะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์คือ ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้งสามสิบหกนั้น โสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่างมีอยู่ เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้น ละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโสมนัสอาศัยเรือนหกอย่าง การละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ ซึ่งโสมนัสอาศัยเรือนหกอย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้งสามสิบหกนั้น โทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่างมีอยู่ เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้น ละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโทมนัสอาศัยเรือนหกอย่าง การละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งโทมนัสอาศัยเรือนหกอย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้งสามสิบหกนั้น อุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่างมีอยู่ เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งอุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้น ละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งอุเบกขาอาศัยเรือนหกอย่าง การละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ ซึ่งอุเบกขาอาศัยเรือนหกอย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้งสามสิบหกนั้น โสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่างมีอยู่ เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้น ละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่าง การละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้งสามสิบหกนั้น อุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่างมีอยู่ เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งอุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้น ละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่าง การละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนหกอย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆก็มีอยู่ อุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายอุเบกขาในรูปทั้งหลายมีอยู่ อุเบกขาในเสียงทั้งหลายมีอยู่ อุเบกขาในกลิ่นทั้งหลายมีอยู่ อุเบกขาในรสทั้งหลายมีอยู่ อุเบกขาในโผฏฐัพพะทั้งหลายมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้คืออุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆ ภิกขุทั้งหลายอุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายอุเบกขาอาศัยอากาสานัญจายตนะมีอยู่ อุเบกขาอาศัยวิญญาณัญจายตนะมีอยู่ อุเบกขาอาศัยอากินจัญญายตนะมีอยู่ อุเบกขาอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้คืออุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียว ภิกขุทั้งหลายในบรรดาอุเบกขาเหล่านั้นเธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งอุเบกขามีภาวะอย่างเดียว อาศัยภาวะอย่างเดียว ละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆนั้น การละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆนั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งอตัมมยตา ละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งอุเบกขามีภาวะอย่างเดียว อาศัยภาวะอย่างเดียวนั้น การละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ ซึ่งอุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวนั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายคำใดที่เรากล่าวว่า จงอาศัยทางนี้แล้วละทางนี้เสียดังนี้นั้น คำนั้นเรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์อย่างนี้แล